ถึงน้องวันใหม่ออกงานอีเวนท์ทีเลย
<laughs> ความจริงแล้วไม่ได้ถี่มากนะครับก็คือมีงานบ้างเรื่อยๆแต่ว่าที่อาจจะเห็นว่าเหมือนถี่ก็คือความจริงเป็นงานของผมแล้วก็น้องเขาก็มามามาดูมาเชียร์มากกว่าแต่อย่างวันนี้น้องมาออกงานด้วย
หลายคนก็มองว่าขายเป็นแพ็กเกจคู่พี่บอยเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับความจริงแล้วไม่ได้มีการตั้งแพ็กเกจหรือว่าอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นเรียกว่าอะไรครับเป็นเป็นเป็น request ของทางทางงานมากกว่าว่างานนี้อยากได้ผมกับน้องหรือว่าอะไรแต่ว่าราคาก็ไม่ได้เป็นแพ็กเกจอะไรราคาก็เป็นราคาปกติของของผมก็ราคาหนึ่งวันใหม่ก็ราคาหนึ่งก็ก็บวกกันแค่นั้นเอง
อย่างนี้ค่าตัวอย่างนี้แบ่งกันยังไงคะ
<laughs> ไม่หรอกความจริงผมก็ทำงานที่บ้านเรียกว่าไงดีครับที่บ้านทุกวันนี้แบบเรื่องรายได้เรื่องอะไรเงินอะไรก็เป็นเงินของครอบครัวเราไม่ได้มาแต่ว่าก็คุยกับแม่ไว้ว่าเวลาวันใหม่ทำงานก็จะเก็บไว้ให้วันใหม่ว่าโตขึ้นก็คงอยากให้เขาภูมิใจเนอะว่าเขาเคยทำงานได้ได้เงินเองอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสจะเปิดบัญชีส่วนตัวไว้ให้น้องเลย
เดี๋ยวก็อาจคุยคุยกับแม่อยู่ครับ
ล่าสุดในไอจีพี่บอยเห็นพี่บอยแอบช่วย
<laughs>
เกิร์ลเจน
ครับความจริงก็ไม่มีอะไรก็ปลื้มเหมือนเราปลื้มศิลปินนะแบบเหมือนกับว่าก็เหมือนกับเป็นแฟนคลับเขาติดตามผลงานเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยูรินี่ถือว่าเป็นสเปคพี่บอย
<laughs> เขาก็เป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หน้าตาเขาน่ารักแล้วก็ ดูพอดีดูเขาในรายการอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนคุยอะไรน่ารักอะไรแค่นั้นเองก็ คือก็เหมือนจะเป็นติ่งเขาอะไรเงี้ยเป็นแฟนคลับอะไรไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นครับ
เห็นมีแท็กไปหาเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บอยให้พี่บอย
<laughs>
ที่จะจีบหน่อย
ไม่อะแท็กไปเขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วแท็กสนุกถึงก็แท็กขำๆสนุกสนุกมากกว่า
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เห็นล่าสุดถ่ายรูปคู่กับน้องก้าว
ใช่ฮะก็เมื่อวานเองเมื่อวานก็ไปพอดีไปต่อยมวยครับแล้วก็ก้าวเขามาต่อยในค่ายนี้พอดีก็เจอกันก็เลย คือปกติก็เคยรู้จักกันอยู่แล้วทำงานด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยก็ทักทายถ่ายรูปกันปกติ
ยืนยันไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ